กดไม่เป็นนะครับแอดมินทักไปหาพี่เฉลิมได้เลยครับที่พิมพ์คำว่า XL ครับ
ควรเถียงลูก
แล้วก็ อยู่เวียงจันทร์สป.ลาวสวัสดีครับ บ้านโป่งฝนแรงมาก สวัสดีลูกชายคนรอสวัสดีครับพี่คุณแม่จารุวรรณนะครับอย่าลืมสั่งกลุ่มปิดนะครับแล้วก็สั่งซื้อเสื้อด้วยนะครับ มาแถวนี้เหรอครับฝนมามืดแล้วใช่ครับไปอัมพวาครับ สวัสดีจ้าบอสนุ FC เชียงราย สวัสดีครับ เชียงรายก็ส่งเสื้อไปได้ไกลแค่ไหนก็ส่งได้ ของเด็ก ไซส์ปกติหรือเปล่า ก็สั่งไซส์เล็กๆอะเด็กก็ใส่ได้แล้ว XS อะไรเงี้ย XS ก็ใส่ได้แล้วครับ คุณพี่อมพรขอบคุณนะครับ ฮับปาราดาปับ โอ้ยมันง่วงเนาะพี่มันธนาขอบคุณครับโอ้ยสวัสดีครับคุณ ฟ้ารุ่งนะครับ สั่งเสื้อหนึ่งตัวขอบคุณครับคุณพี่ อะไรอ่านไม่ทันอะสั่งมาแล้วหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ตาเหมือนไม่ตื่นนะนี่เลย ได้เท่านี้เลยแอล งอมจัดอะ หลับตายังแสบตาเลยอะ ป้ากดไม่เป็นทักแชทไปเลยชนกทักแชทไปหาป้าเฉลิมเลย14 วัน คุณฟ้าลุ่ง อ๋อพี่ฟ้าลุ่งที่อยู่อังกฤษหรือเปล่า นะฮะ โอ้ยคุณอัมพรมอเกษตร FC Japan สวัสดีครับคุณสิริพรพี่ไก่นะฮะ เปลี่ยนสายทันไหมทันทักไป บอกเขาอะ บอกคุณอังบอกคุณชนกนั่นอะ FC อุดรสวัสดีครับ
ขึ้นพาไปหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่เหรอ ก็บริโภคมือโปรตีนเขาอยู่แล้ว
จะกลับอังกฤษ
ขนาดตับก
วันที่7โอ้ย
หอยเชอรี่
ทำไงดีอะพี่ฟ้ารุ่ง
มากเลยนะ
มันเป็น pre-order อะ เราส่งไปที่บ้านแล้วให้ที่บ้านส่งไปให้พี่ได้ไหมอะ คุณพี่ฟ้ารุ่งนี้ก็ซื้อเสื้อแมนยูมาให้หนูนะครับจากอังกฤษเลย